แล้วเราจะลงได้ไหมเนี่ย ไม่เคยแช่น้ำร้อนด้วย ไหวไหม
ไหวอยู่นิดนึงอะโอ๊ย
มีที่รออะไรอีก
เรียบร้อยหรือยังครับ
ก็
โอเคเนาะอ่า ถึงแล้ว วันรถเป็นวงกลมใช่ไหม นึกว่าจะมีเราแค่คันเดียวคันอื่นก็มีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้เขาก็ลงมาอาบที่นี่แหละก็บอกแล้ว
โอเค
ไม่ฟัง มาจากนั่นกันทั้งนั้นแหละ แล้วก็มีที่ กางเต็นท์ด้วยไปใกล้ๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเดินกันเนี่ยเนี่ย ขวาเลย
อืมอืม
เออ
ล่มด้วย
ใช่ ขวาเลย
เมื่อกี้ถามพี่เขาแล้วเนาะเอารถเข้าไปได้นะครับ ขับเข้าไปอีก สี่ร้อย เมตรเป็นสถานที่อาบน้ำเนาะที่น้ำพุร้อนโป่งเดือดนะครับ อาจจะมี ไข่ให้ซื้อไปด้วยนะ แช่น้ำพุร้อนครับ
น้ำพุร้อนอยู่ตรงนี้ น้ำพุร้อนนี้เออ
อันนี้ต้องเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อ๋อใช
อ่า
่
ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถ ขับไปด้านในอาบน้ำกัน มีอะไรบ้างครับ
ย่างข้าวเหนียวค่ะ
ย่างข้าวเหนียว
อันนี้ข่าวช่องไหนคะ
มีพร้อมกินด้วยเลยนะ
อ๋อเปล่า YouTube ครับ <laughs> อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ตับจ้ะ
ตับหมูเหมือนกันเนาะ
ตับหมูค่ะ
โอเค เอาเอา
ปลาร้ามีไหม
เอาไก่สองครับ แล้วก็ตับ
ปลาร้าแซ่บ
กี่ชิ้นคะ
ตับสองชิ้นเหมือนกันครับ เอาแบบเกรียมๆนะครับ ตับ
แป๊บหนึ่งนะคะ นั่งรอก็ได้นะจ๊ะ
ครับ
ๆก็อาบน้ำตรงนี้ใช่ไหม ตำขอแซ่บๆนะคะ
ตำอะไรนะคะ
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าค่ะ
ขนมจีน
ค่ะคิดยี่สิบบาทเหมือนกัน
แตงโมถุงหนึ่ง อืม
กินเลยไหม กินตรงนี้ไหม
อ่าอ่า ก็ใส่ถุงมาแหละ
ถุงละยี่สิบค่ะ
อืม
มี มีไม้จิ้มมีอะไรไหม
นี่นี่นี่
เอาแตงโมอย่างเดียวนะคะ
จ้าเอาแตงโมค่ะ
ครับ
น่ะ
อืม
ไก่อร่อยเหรอทำไมไม่เอาไก่ที่หนูเลย พี่ห่วงอ่ะ
อืม
พี่ห่วง
ไอ้ว้าว
เล่นอยากเล่นอ่ะ
มันต้องเล่นอยู่แล้วเดี๋ยวดูเขาห้ามก่อน เราอาบบ่อนี้แหละ
เฮ้ย โห
ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามนำอาหารเข้าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าห้ามว่ายน้ำห้ามใช้สบู่กับแชมพู ไม่ควรแช่เกินยี่สิบนาทีอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
มันอาจจะอันตรายอ่ะแม่
อันตรายยังไงหรอ
ถ้าเราอยู่นานๆมันจะไม่ได้
ไม่ควรแช่เกินยี่สิบนาที
อ๋อ เออเขาบอกว่าแช่ปุ๊บแล้วก็ไป อาบตรงนั้นได้ ไปอาบแล้วก็กลับมาแช่ใหม่
แม่
ใช
เนี่ย
แต่ว่ามันมีส่ระน้ำให้เล่นอย่างนั้นด้วย
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่เอาไม่เอาไปสระน้ำไปทำไมเอากระเป๋าวาง
เออถ้าเราเป็นเสาหลักไฟนี่คือแบบโอ้โหสามารถลงน้ำได้เลยอ่ะ
เสาหลักไฟ
ใช่ โอ้โหร้อนอยู่
<laughs> แล้วเราจะลงได้ไหมเนี่ย ไม่เคยแช่มันร้อนด้วย ไหวไหม
ไหวอยู่นิดนึงอ่ะโอ้ย เล่นไม่ได้อ่ะ
อ้าว
ร้อนไหม
อ้า
เฮ้ย มันร้อน
เอือ
ลงไปนะ
อ้า
เนี่ยแล้วมันหนูกลัว
ไม่ใช่หนาวลงไป
ไม่เอาแม่แม่แม่ลงไปมันเป็นยังไง
มันไม่เป็นอะไรเนี่ยมันก็อุ่นอยู่
โอ้ โคตรร้อนเลย
โอ๊ย
โอ้
มาได้ดีเดี๋ยวแม่เอารูปตัวให้ ยังไงอุ่นเหมือนบ้าน
หมูหมูสะดุ้งไฟเมื่อกี้
ท้องร้อนเลยอ่ะ
สรุปว่ามันหนาวหรือมันร้อน
ปรับอุณหภูมิลูกปรับอุณหภูมิร่างกาย
ฮะ
สระ
อืม
สระน้ำอันนี้มันทำให้หนูจะไหมอ่ะ ตัวหนูไหมหนูขอไปแล้วนะ
เราเดี๋ยวอาบน้ำธรรมดาดีกว่า
อาบน้ำ
ไปอาบน้ำแล้วก็มาแช่อีกรอบนึง
ไปอ่านอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นหัวตรงหัวมันมี
ไม่เอาอันนั้นมันนานลูกมันเสียเวลาไปอาบตรงนั้นแล้วก็มาแช่อีกรอบนึง ไปเดี๋ยวแม่อาบให้ ก็มาแช่อีกรอบนึงแล้วก็พอแล้ว มันก็อุ่นอยู่แล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ย มิวสิกร้อนไหม
ร้อน
เต้นเต้นหน่อยเต้นตรงนี้หน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยอย่าเดี๋ยวพ่อตกไปไม่เอา บอกเลยแม่งโคตรร้อน
มันหนาวมันร้อนเหมือนเดิมอ่ะ
เต้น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 เออ
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าหมด
เร็วท่าเดิม
ไม่เอาแล้ว
ไงโชว์ดิ เร็ว โอ้โหเป็นลูกชายอ้วนขนาดนี้วะเนี่ย
ระวังกิ้งตกลงไป
ตรงไปในหนัง ลอกออกมาเลยนะ
หนังสุกเลยนะ
บอกตรงเลยไม่ลงแล้วพอแล้ว แม่งโคตรร้อน
ไฟนี่คือแบบ
สมชื่อเลย
แม่สามารถลงไปได้
ป่าโป่งเดือดร้อนจนเดือดอะ น้ำแม่งเดือด แช่ไม่ไหวอะ ดูไอ้หมูสุกเลยข้างหลังอะ
เออ
อาบน้ำ ในบ่อน้ำร้อนน้ำพุร้อน ป่าโป่งเดือด เย็นสบายมากเลยนะพี่นะ รู้สึกเย็นสบายไหม
ไม่เลย
ทำไมมันเป็นยังไง
มันร้อน ร้อนคือแบบจะตัวจะฉีกอะ
ตัวตัวจะฉีกเลยโอ้โห ไปเรียบร้อย
ฉีกเลย นี่มัน อันนี้ของของพ่อ
โอเคใส่แมสเดี๋ยวไปรถกันครับ
อันนี้มันอันนี้มันของพ่อ
ครับผมครับผมนี่อันเล็กของหนู
มันใช่เหรอทำไมมันมีลิมีลิฟต์อย่างนั้น
ไป
มันของหนูอันแม่อันนี้
อันนี้ของพ่ออันนั้นของหนู
แม่นี่ของพ่อใช่ไหม
โอเคไป
แต่ทำไมของหนูมันมี
ก่อนจะไป
ลิฟต์เป็นอย่างนี้แม่
ก็มันเป็นหนูนี่เองมันไม่ได้เกี่ยว ใครนี่
ก่อนจะไปเต้นโชว์หน่อยเด้ มันมัน มิวสิกไปรอแม่ที่รถไหม ไปเปล่าป่ะ
แม่บอกว่าไปก็ได้
ครับ เสื้อผ้าที่ใช้แล้วเอาเอามาใส่ที่ตะกร้านะ เรียบร้อย
ก็เสียงพูดดังแบบแรงมาก
อืม
นัวนัวนัวเดินหนวด หนวดทัน
หึ
หนวดทัน หนวดทันไทย นวดทันไทยนวดทันไทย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 
ทางนี้
พ่อสตาร์ทรถสิ
อือฮึ
พ่อที่จริงหนูสตาร์ทรถเป็นเหมือนกัน
ถึงแล้ ทางเข้าดอยอินทนนท์นะครับเดี๋ยวให้แม่ไปติดต่อหรือเปล่า
ใช่
ไม่ไม่มีคนเลยนี่ไง
นี่นั่งอยู่อ่ะ
เข้าไปเลยหรือเปล่า
บ้า
ด้านไหนด้านไหน
ด้านในเหรอ อ้าว
อ่านี่ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ยอดดอยอินทนนท์อีกสามสิบเก้ากิโล ไก่จัก
อันนี้เราตั้งไว้ที่พักไม่ใช่เหรอ
ตั้งไว้ที่พักครับตั้งไว้ที่พักเมื่อกี้ให้อ่านป้ายเฉย
เออ เราเข้าที่พักก่อน
ใช่ครับใช่
แล้วค่อยขึ้นไปดอยอินทนนท์
ใช่เข้าที่พักเช็คอินให้เรียบร้อยพักเหนื่อยก่อน รอแป๊บหนึ่ง
จะไปทำอะไรเหรอ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
นั่นไง
โอเค
พ่อเขาให้ขี่รถ
เราแสดง
ขี่รถคืนด้วย
ใช่ใช่ เจอเรื่องเหรียญเหรอ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งรถหนึ่งคัน มีไหม ค่ะ
หืม
เขาบอกว่ามีห้องน้ำนี่ไง ไปเร็ว ได้ไหม โอ้ my god หนาว
โอเคเย็นเจี๊ยบเลยลูก
โอ้
โอ้
ย
my god ดูนี่เจี๊ยบเลยแสดงว่ากลางคืนหนาวแน่
เย็นมาก
ฉันว่ากลางคืนกลางคืนมันหนาวแน่เลยเชื่อ
อ๋อเขามีห้องอยู่ในนี้
ๆอ่าใช่ลองดู
เปิดไฟด้วยลูก
นี่บรรยากาศในห้อง
อันนี้ที่โอ้ย ห้อง
โอเคป่ะ
ห้องน้ำเป็นที่ไฟอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะ
ไฟแบบไหนอ่ะ
เป็นที่มันต้องเปิด ที่มันเปิดแก๊สอีกแล้วอ่ะแม่
นี่ห้องน้ำ
เอาเหรอ
ใช่
ส่วนมากจะเป็นแก๊สหมดเลยลูกตามเขาตามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ข้างนอกมองเห็นเขาเลยเปล่าลูก
จะ เหมาะสมที่สุดแล้ว
นะอุ้ยมีที่ปิ้งขนมปังด้วยนะ อ่าแม่ปิ้งให้ได้เลยเนี่ย
ขนมปังอะไรยังไม่กินนะ
นี่ไงมีที่ปิ้งเลยเนี่ย
อุ้ยน้ำจิ้ม
อ่า